ครับพี่น้องครับ ตอนนี้มีสัญญาณแล้วครับ หลิ่วสยองครับ จัดต่อเนื่องไปจากเจ้าแต้มนะครับ อันนี้ใส่เซียนปานเพิ่นเป็นคน เจ้าลงครับ หลิ่วสยองจัดแล้วครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันครับเฉลยนกปลานี่เป็นแบบไรครับ วันนี้มาสี่ต่อครับ สองแต้ม เซียนปานบ้านใดครับเพราะว่านกมันเป็นนกใหม่อยู่ ของผมมันเป็นนกต่อแล้วครับ เซียนปานย่างไป เซียนปานเพิ่นบ่กล้าเข้าป่าเพกครับเพิ่นเลยประมาณผมหมุนป่าเพกครับสูงเพียงข้อนี่ครับ <laughs> ผมสิให้เพิ่นเป็นคนเอาลงให้นะครับผมสิเป็นคนตั้งกล้อง ว้ายอาจารย์ก็คักเนาะ เบิ่งมองไปเด้อครับพุ่นน่ะป่าเพกอย่างดี <laughs> เออ เอากับ เป็นบ้าตอนนกถึงพักกัน กินน้ำอยู่อยากกินน้ำอยู่เมื่อยแห้งตอนนั้นตอนนั้นสิติดโดนแล้ว เพราะว่าผมยางออกมาแล้วมันก็ได้คู่เลยเด้ ประมาณจักห้านาทีมันก็ได้คู่อีกเด้ตอนนั้น ตัวบักแต้มได้ แต่ตัวอยู่สยองนี่ ยางไปอีก เออต้นแดงต้นแดง ไก่ยืนแล้วพี่น้องเอ้ย เสี้ยนผ่านมาก็ไก่เลย ไก่อยู่ นี่ผมบอกให้เจ้ามันใส่แถวนี่มันมาได้อยู่เนี่ย โอ้ช่วงค่ำบ่ล้มเนาะมาถือช่วงค่ำด้วยนกน่ะ
โอ้ย ไปไงคุณแล้ว
เออให้มัน ให้มันเป็นบัดนามันหัวจักว่าหมองได้รวด นี่เงานี่มันยางง่ายนี่ นั่นนั่นละต้นแดงนั่น ต้นแดงกับบักแต้มมันเคยได้อยู่หันนั่น ค้อนเก่าบักแต้มไปเอากับค้อนเก่าของบักอันหนุนอ่าง ผมใส่ค้อนเก่าบ่เด้ ก็มีค้อนไว้แล้วเนาะ ลงจากนี่
มันบ่กล้าเขาว่าง่าย
ลงจากเขานี่
ครับตอนนี้คนกำลังอยู่เลยนะครับอันนี้
ดอกซากุระร่วงครับ ไอ้ย่างไปมันสิไปอยู่ใกล้ๆเขาหมองหันรถ ข้างย่างไปหมองต้นเป้ามันสิมีผมค่อยผมย่างออกมาอยู่ เลยไปเอาเลย ผมบูเที่ยวผมบูขอยข้างพี่ละมันหกโพด ครับเสียนปานเพิ่นไปแล้วครับ ส่งมาเร็วไปแล้ว อันละเห็นฮอดผมบูบ่เท่าหันแหละ เออ เอาครับหลิ่วสยองครับจัดไปครับเป็นแต้มที่สองของวันนี้ครับ ไอ้ไส้มันเป็นคนไปเอาลงครับ ติด ติดเมื่อกี้นี่ครับ แต่เจ้าแต้มนี่นกปลาจนเหย้าครับ น้ำได้น้ำ นะครับ ถือว่าหมานเลยครับ มาสองตัวได้สองแต้มครับ เหยียบค้อนนอกสุกตัวได้ไอ้ตัวนั้นก็เหยียบค้อนนอก ตัวนี้ก็เหยียบค้อนนอก กำลังเอานกลง อันนี้ลงจากต้นไม้นะครับ โดยเซียนปานครับ ตัวที่จับเฉลยคือเจ้าหลิวสยองครับ โบราณละเนาะมันอยู่ดี ออกมาเป็นแปลนได้ ออกมาเป็นแปลนไปเลยเด้อ หัวออกมาทางเป็นแปลนพี่ว่า บ่มีดอกแตนเตือน <laughs> ผู้ไปเอานกย่านแตนบ่มีแตนผม ผมเข้าไปแล้วคันมีมันใส่ผมตั้งแต่ผมเข้าไปที่แรกแล้ว มาแล้วครับ แม่นถือตอนที่มันผมว่านกอันนกผมคู่แม่ ถือตอนที่ผมว่าริวสยองคู่นั่น
ใครอยากซื้อก็สนใจก็ทักมาเด้อนี่ ต้องอย่าฝัน ริวสยอง
ริวสยองครับแม่นไอ้
ระยะกะริวหอยครับริวเสียง แรกได้ก็ทักมาถามมันรวด
กันเด้อ
สิบเจ็ดสิบแปดตัวนี่แหละครับก็เลย
ตัวที่สิบเก้า
ต่อแล้วบ่
เฉลยตัวที่สิบเก้า เดือนนี้ได้สองตัว บักแต้มก็ได้สองตัวคือกัน ครับเฉลยเพิ่น ครับเบิ่งเต็มๆไปเลยครับหันข้างข้างในก็ได้หันข้างสิ โอเค พอว่าข้างให้มันหันถือพอพอ เออนี่นี่คือจะนกเฉลยนะครับของเจ้านุของเจ้าเลี้ยวสยอง
กำลังทำกำลัง